สวัสดีครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมในคลิปนี้นะครับ อันจากโชว์รูมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตตัวรถกระบะตอนเดียวเพลาลอยในเดือนมิถุนายนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่ๆทุกท่านออกรถในเดือนนี้ มีเงินสดกลับบ้าน ห้าพัน น้ำมันเต็มถัง ขับฟรี สี่สิบห้า วัน ช่วยผ่อนค่างวด หก เดือน ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า แม็กใหม่คู่หน้าพร้อมยางใหม่ สี่ เส้น เลือกรายได้ ใส่ตู้ ใส่คอก จดทะเบียนลงเล่ม และใบวิศวะมีให้ครบทั้งหมด เพราะนั้นสำหรับการออกรถใช้งานในเชิงพาณิชย์ที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้นั้น จบทุกเคส จบทุกการใช้งาน ไม่ต้องเสียเวลาทำอย่างอื่นเพิ่มเติม รออยู่บ้านมีรถใช้เป็นของตัวเอง แน่นอนครับ เรามาเริ่มกันด้วยคันแรก Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ ตัว S ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้เป็นตัวสีบรอนซ์ warranty ศูนย์เหลือเต็มๆ ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเกิดอยากดูรายละเอียดตัวรถรุ่นนี้แบบเต็มๆ ไปดูได้เลยเป็นในคลิปของเพลาลอยในแต่ละคันตอนก่อนหน้านี้นะฮะ ต่อด้วยคันที่สอง สีเดียวกันครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกัน ตัวนี้ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นเพลาลอย ที ซี พี วาย มีล้อแม็กกระทะลาย อาร์ อี สามสิบ แม็กคู่หน้าเลือกลายได้ครับ คอกแซมเลดกระบะบนล่างดามแล้วเบรกมือดึงตึง เอ บี เอส ไม่มีโชว์สำหรับยางในสเต็ปการใช้งานพวกนี้ สี่ถึงห้า ตัน สบายๆ รู้มือกันอยู่นะฮะ ถามว่าทำไมถึงถูกกว่าหมื่นหนึ่งตัวนี้ไม่สี่หมื่นคันแรกไม่สองหมื่นแตกต่างกันในสองตัวเลขไม่เท่านั้น สภาพตัวรถเหมือนกันทุกประการนะฮะคันที่สามครับ เป็นตัวสีในกระแสเป็นตัวสีที่หลายคนต้องการจับจองเป็นเจ้าของเยอะมาก มีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น และก็มีการแย่งกันจัดไฟแนนซ์แย่งกันจอง แต่สำหรับในเดือนนี้ไม่ต้องแย่งกันฮะ อันมีตัวรถเลย สามจุดศูนย์ ตัว S ปี ยี่สิบสอง เทาแลมโบ ตัวนี้หายากมากครับ และอีกอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นตัวสีบรอนซ์สีขาวเทาดำเมทัลลิก หรือจะเป็นตัวเทาแลมโบนั้น ราคาประหยัดกว่าออกห้างป้ายแดง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกกว่าอย่างเห็นเห็นแน่นอน ตัวนี้ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะฮะ ดูคลิปวิดีโออ่านมานะครับ จอง สามร้อย พอ จบพร้อมจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านทุกสถาบันทางการเงิน ต่อฮะคันที่สี่ สีขาวกันบ้าง ตัวนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โฉมก่อนที่จะมีเป็นตัวเทาแลมโบสีขาวเดิมจากโรงงาน ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีจมน้ำ ราคา หกแส สองหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับอย่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ จนถึงตอนนี้ได้โปรโมชั่นในช่วงต้นคลิปเหมือนกันทั้งหมด ทุกอาชีพทุกรายได้ มีเครดิตไม่มีเครดิตอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัด ออกรถใช้งานในเชิงพาณิชย์กับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ได้ ไม่เสียเวลาครับมาต่อกันเลย เป็นตัวแคปตัวเตี้ยกันบ้างครับ แบบนี้เจอได้น้อยมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีทั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อยู่ที่ร้านเราหนึ่งคัน เป็นทางเลือกให้สำหรับคนที่ต้องการใช้งานในเชิงพาณิชย์ และใช้เป็นตัวรถครอบครัวด้วย หรือในลักษณะงานที่ไม่ใช่แค่คอกเพลาลอยอย่างเดียว แต่เป็นตู้เพลาลอยก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน เน้นย้ำเลยว่าเป็น สามพัน แคปตัวเตี้ยไม่ใช่ หนึ่งจุดเก้า นะฮะ จอง สามร้อย เหมือนกัน แม็กคู่หน้าเลือกลายได้ จัดทรงตัวรถได้ อยากได้แบบไหนบอกได้เลย ไม่ได้มีการเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แม้แต่บาทเดียว มาเปลี่ยนกันนิดนึงฮะสำหรับตัวโฉมปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้จะเป็นหน้าในส่วนของทรงสเตลนะฮะราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ตัวนี้เป็นเพลาสร้าง วี โฟร์ แหนบ สิบหก มิล เฟืองท้ายเดิม ความยาวของเสื้อเพลาเท่ากับตัวของเดิมติดรถจากโรงงานกระบะบนล่างดามแล้ว คอกแซมเลดนะฮะสำหรับราคาเนี่ยมันก็จะ soft ลงมาเพื่อเป็นทางเลือกให้สำหรับพี่ๆหลายๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นตัว ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด หรือว่าจะเป็นตัวปี สิบเก้า คันนี้ สามพัน ยังไงก็คือ สามพัน และสีนี้เป็นอีกสีที่สวยมาก รับประกันหลังการขายให้เหมือนเดิมทุกคันนะฮะ รีโวกันนิดนึงดีกว่า มันต้องมีควบคู่กันนะครับ มีอย่าง Isuzu อย่างเดียวไม่ได้ รีโวก็ต้องมีด้วยเช่นเดียวกัน ตัวนี้ สองจุดสี่ Entry ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ สองหมื่น โล ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถามย้อนกลับมาอีกทีนึงว่าปีอะไรนะ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ สองจุดสี่ เผื่อสำหรับทางเลือกในอีกหนึ่งรูปแบบที่หลายท่านอยากจะได้เป็นตัว ซี ซี ในลิตรประมาณนี้ก็มีให้เลือกเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เนี่ยเป็นสีขาวกันบ้าง สองจุดสี่ Entry ตัวปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ สามหมื่น โล คันนี้ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใหม่กิฟเลยนะฮะ และเป็นสียอดนิยมอยู่แล้วสำหรับตัวสีนี้ สองจุดสี่ อันจะมีสีให้เลือกครบเลย เห็นหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดยังไม่เห็นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกคันหนึ่ง ตัวนี้ก็ สองจุดสี่ Entry เหมือนกันปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ แปดพัน โล My God ใหม่ที่สุดของที่สุดแล้ว ออกห้างป้ายแดงยังไม่ได้คุ้ม เท่ากับแบบนี้ได้นำเสนอตอนนี้เลยนะฮะ แปดพัน โล เป็นตัวเพลาสร้างแหนบ สิบหก มิลกระบะบนล่างดามแล้วคอกแซมเลดไดสีสวยๆ ไม่ได้มีการเสียตังค์เพิ่มเติมเลยครับ แม้แต่บาทเดียว แม็กคู่หน้าเลือกได้เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติในกรณีที่อยากจะเปลี่ยนจากคอกเป็นตู้สามารถทำได้ และไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายอะไรเลยทั้งสิ้น แม้แต่บาทเดียวเหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะ ต่อกันอีกนิดนึงครับ เปลี่ยน ซี ซี กันบ้างเป็น สองจุดแปด Entry ตัวนี้ ห้า เกียร์รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา หกแสน เก้าพัน บาท สีเทาดำเมทัลลิก ส่วนถัดมานะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบ ห้า เกียร์เหมือนเดิม ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นี่ถือว่าเป็นทางเลือกให้สำหรับหลาย ๆ ท่านนะฮะ ที่ต้องการ สองจุดแปด พี่ ๆ ครับอันมีให้เลือกค่อนข้างที่จะเยอะไหม เยอะมาก โหลหนึ่งและอาจจะมีมากกว่านี้อีกด้วยซ้ำคราวนี้เนี่ยเราปิดท้ายด้วยสีขาวกันหน่อย สองจุดแปด Entry นะฮะ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นี่คือเพลาลอยโหลหนึ่งครับ และอาจจะมีมากกว่านี้ให้กับพี่ๆได้เลือกกันในเดือนมิถุนายนนี้ เพราะนั้นในแต่ละคันถ้าเกิดเราถูกใจเราชอบเราอยากได้คันไหน รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลย แอดไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรง เน้นย้ำเลยว่าออกรถก่อน สามสิบ มิถุนายนนี้ เอาเงินสดกลับบ้านไป ห้าพัน เอาน้ำมันไปเต็มถัง เอาขับฟรีอีก สี่สิบห้า วัน ช่วยผ่อนค่างวด หก เดือน ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า อุปกรณ์ในการใช้งานถูกต้องตามกฎหมายหมดทุกอย่าง ไม่มีการเสียตังค์เพิ่ม แม้แต่บาทเดียว เดี๋ยวเจอกันครับ